หนูแบบหน้าตาดูเด็กเด็กแล้วก็ดูเด็กลงเด็กลงแล้วก็มีแต่ความสดใสหนูดูแลตัวเองยังไงคะหน้าหนูถึงได้แบบออร่าพุ่งขนาดนี้
โอ้โห คือจริงๆเราจะบอกว่าเราอยู่วงการมาตั้งแต่อายุ10 11ค่ะ
ค่ะ
จนตอนนี้ดาว31ก็คือ
ว้าย พูดทำไมล่ะ
<laughs> ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเป็นคนแบบตรงมากจริงๆคืออายุ31แล้ว
ใครๆก็นึกว่าหนู19
คือ
20 พูดทำไมล่ะ
แหมคุณ แม่ก็คือจริงๆแล้วอะค่ะมันอยู่ที่เรื่องของการดูแลตัวเองด้วยจริงๆก็ต้องขอบคุณวงการบันเทิงเหมือนกันที่เหมือนกับแบบพอเราอยู่วงการปุ๊บเราก็ต้องยิ่งดูแลตัวเองมากขึ้นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวเป็นคนที่บ้างานมากอย่างที่ดาวบอกก็คือดาวถ่ายละครเนี่ยไม่เคยต่ำกว่า2เรื่องในช่วงเวลานั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีงานประจำเป็นดีเจเป็นพิธีกรเป็น
เออ ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ นัก
นักร้องด้วยเป็นนักพากย์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราจะทำงานเยอะมากมันก็จะมีบางช่วงที่ดาวแบบถึงขั้นแบบ
อืมค่ะ
ไม่ได้นอนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
หนักสุดคือ2วันคือตายังตื่นอยู่เลยแล้วช่วง
48ชั่วโมงนั่งทำแต่งาน
ใช่ค่ะเหมือนละครคิวมันเหมือนแบบ
อืม
พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์และอีกทีนึงอีกเรื่องนึงคือมันจันทร์อังคารพุธอย่างเงี้ย
อ๋อ
อาทิตย์ถ่ายดึกข้ามไปจันทร์ก็ต้องถ่ายต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีบ้างบางเวลาที่มันแบบ มันเหี่ยว
เออใช่
<laughs> มันก็เป็นเรื่องจริงเหมือนกันที่มันก็
แม่ว่าอย่าใช้คำว่าเหี่ยวเลยแม่ใจหายแม่ว่ามันดูหมองคล้ำไม่สดใสเพราะการพักผ่อนไม่เพียงพอมันเป็นสาเหตุของความร่วงโรย
<laughs> ใช่ ถูกต้องค่ะแล้วมันก็ที่มันเห็นชัดมากเลยคือใต้ตาแบบจะมาไวมาก
อืม นี่ไงแม่รู้เชียว
แล้วพวกริ้วรอยที่แบบมันอาจจะไม่ได้เคยลึกขนาดนั้นมันก็ลึกขึ้น
เออ
แล้วก็รูขุมขนคือบาน
เออ
<laughs> ก็เลยแบบ
กลายเป็นคนดูแล้วผิวพรรณดูหยาบ
ถูกต้องมันก็จะดูหยาบกร้านกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแบบด้วยความที่พอเราอยู่วงการเราก็เสียเงินกับการซื้อสกินแคร์แบบเยอะมากเคาน์เตอร์แบรนด์หรืออะไรต่างๆแต่ว่ามันก็ยังไม่เจออะไรที่เขาเรียกว่ามันตอบโจทย์จริงๆสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างดาวอ่ะทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าดาวสนิทกับดีเจต้นหอมผิวนางคือแบบเด้งมากเราก็เลยถามว่าใช้อะไรพี่หอมก็เลยแนะนำตัวนี้มาเลยค่ะเป็นไฮร่าบลู
ๆค่ะค่ะ เออ ค่ะค่ะค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ Hirablue
ใช่เป็น Hirablue ค่ะคือจะบอกก่อนว่าดาวอ่ะเป็นคนที่ชอบนอนคือถ้ามีเวลาว่างอ่ะดาวก็อยากจะนอนมากกว่าเอาเวลาไปทำอย่างอื่น
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่เราจะต้องทาหลายขั้นตอนนู่นนี่นั่นเดี๋ยวนี่โปะนั่นเดี๋ยวนั่นโปะนี่อะไรอย่างเงี้ยมันยากอะค่ะ
โอ้โอ้โอ้ ค่ะ
แล้วเวลาถ้าสมมติว่าเรานอนไม่พอ แต่งหน้าไม่ติด เวลาออกกล้องปุ๊บก็คือเป็นสังขยาแบบไม่โอเค
แม่สังขยามากเลยค่ะอันนี้ของแม่ทำจนตายไงแม่ก็ไม่เรียบเนี่ยแม่กำลังตั้งใจฟังหนูนะลูก
<laughs> แม่เดี๋ยวแม่ลองเอาไปใช้เดี๋ยวให้เลยกระปุกหนึ่งไฮร่าบลูคือรู้เรื่องเลยค่ะคือพอทาไปปุ๊บเนี่ยคือเราจะบอกว่าเนื้อสัมผัสมันไม่ได้แบบไม่ได้เหนียวเหนอะหนะดาวเป็นคนแบบไม่ชอบอะไรที่มันเหนียวเหนอะหนะเลยคือมันจะเป็นเนื้อแบบคล้ายๆแบบมีความแบบเป็นเจลเจลน้ำหนามแล้วนี่ค่ะเขาก็จะให้เหมือนเป็นแบบว่า
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ อ๋อ มีพายด้วย
มีไม้พายมาให้ด้วยให้แบบว่า
ตายเหมือนซื้อไอศครีมเลยนะคะก็จะแบบตักได้
ใช่ถูก เราก็จะลองตักอันนี้ได้นะคะคือเนื้อเขาเนี่ยจะฉ่ำน้ำแล้วก็คุณผู้ชมถ้าสมมติว่าใช้ไปอ่ะแล้วดาวบอกเลยว่าครั้งเดียวรู้สึกเลยว่า
อ๋อ
หน้าเราอะฉ่ำน้ำขึ้นเราจะรู้สึกสดชื่นนะคะเนี่ยค่ะ
เออ
เนื้อมันก็จะเบาๆแล้วก็ที่สำคัญอย่างที่เราบอกว่าเราสามารถใช้ได้ทั้ง day เป็น day cream
ค่ะ
แล้วก็เป็น night cream ด้วยคือ1ขั้นตอนจบ ล้างหน้าเสร็จทาบำรุงได้เลยคือจะบอกว่ามันจะทำให้หน้าเราเนี่ยดูฉ่ำวาวขึ้น
อืม ฉ่ำวาว
แล้วก็พวกรูขุมขนที่เคยกว้างมันก็จะกระชับขึ้นค่ะ
ค่ะ
ริ้วรอยต่างๆมันก็จะตื้นขึ้นด้วยอยากให้ลองจริงๆแล้วที่สำคัญคือราคาไม่ได้แพง
เนี่ยมันดู เหมือนมันจะซึมเข้าไปแล้วแล้วเห็นหนูลูบแล้วมันพริ้วไปตามผิวแสดงว่ามันไม่เหนอะหนะไม่หนืด
ใช่ ถูกค่ะ ใช่มันไม่หนืดเลยคือคุณผู้ชมค่ะมันแบบอันเนี้ยโอเคมากเพราะว่าเนื้อมันจะมีความแบบเป็นน้ำน้ำเป็นเจลเจลเพราะฉะนั้นมันไม่หนักหน้า
ค่ะและที่สำคัญที่สุดอาจารย์ว่าส่วนผสมที่สำคัญในไฮร่าบลูนี่คงจะแบบมีอะไรพิเศษล้ำลึกมากใช่ไหมคะ
คือจริงๆแล้ว hyaluronic acid เนี่ยมันเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่จะทำให้หน้าของเราเนี่ยชุ่มชื้น
ค่ะ ค่ะ
กักเก็บความชุ่มชื้นเอาไว้ได้มากอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันเป็นนวัตกรรมใหม่ของญี่ปุ่นตัวครีมอันนี้แล้วก็แน่นอนเรารู้ดีอยู่แล้วว่าญี่ปุ่นเป็นประเทศที่แบบเทคโนโลยีมันก้าวไกลมากโดยเฉพาะเรื่องของการดูแลผิวอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็รวมถึงพอเป็นญี่ปุ่นเป็นเอเชียเหมือนกันสภาพผิวมันก็จะตอบโจทย์กว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ค่ะ เออใช่แม่ก็เคยได้ยินนะคะมีคนเขาบอกว่าไป่ซื้อของเป็นหมื่นๆมาจากยุโรป
ใช
มันไม่เหมาะกับผิวหน้าของคนเอเชียเลย
<laughs> เอาจริงๆเราก็ต้องพูดตรงๆว่ามันแล้วแต่คนด้วยล่ะค่ะแต่สำหรับดาวรู้สึกว่าแบบ Hirablue นี่คือตอบโจทย์มากคือใช้ตัวเดียวไม่ต้องฝืน
อาจารย์อยากให้น้องดาวนะคะย้ำกับคุณผู้ชมนิดนึงว่าหลังจากที่น้องดาวใช้เสร็จแล้วเนี่ยผิวหน้าของน้องดาวได้ผลดียังไงบ้างคะ
คือเราจะบอกเลยนะคะว่า Hirablue เนี่ยดีตรงที่ว่าตอบโจทย์มากๆในเรื่องของความชุ่มชื้นแล้วใครที่พักผ่อนน้อยหรือว่ารู้สึกว่าผิวหน้าโทรมหยาบกร้านขาดความชุ่มชื้นริ้วรอยเริ่มมาเริ่มใช้เลยค่ะอย่าปล่อยให้หน้าของคุณเยินไปก่อนให้เริ่มใช้ดูแลตัวเองตั้งแต่แรกเลยนะคะกับ
อืม
Hirablue นะคะเริ่มแล้วก็คือตื่นมาล้างหน้าอะไรเสร็จปุ๊บทาบำรุงก่อนลงเครื่องสำอางเสร็จปุ๊บตอนกลางคืนล้างหน้าเสร็จก่อนนอนทากระปุกเดียวกระปุกนี้กระปุกเดียวค่ะกลายเป็นทั้ง
อืม
day cream แล้วก็เป็น night cream ได้ด้วยไม่ต้องเปลืองขั้นตอนเอาเวลาไปนอนดีกว่า
ค่ะ เออใช่นะคะ3-4 กระปุกเต็มโต๊ะเครื่องแป้งนะคะมันก็ไม่ไหว่นะ
จริงๆ ใช ถูกต้องค่ะแล้วก็เดาหมดเงินไปกับสกินแคร์หลายอย่างแล้วจนกระทั่งมาเจอ Hirablue แล้วก็ติดใจที่กระปุกนี้จริงๆ
เหรอคะทีนี้อาจารย์ก็สงสัยนะคะลองมันดีจริงขนาดนี้แม่ว่ามันคงจะแพงแพงไหมคะหนู
คือจะบอกเลยค่ะว่าไม่ได้แพงอย่างที่คุณผู้ชมคิดนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขามีโปรโมชั่นด้วยค่ะอาจารย์
เหรอคะ
คือ Hirablue เนี่ยนะคะ2กระปุกเนี่ยปกติจะให้980 บาท2กระปุก980 บาทคือใช้ได้นานมากกระปุกใหญ่แบบนี้นะอาจารย์
สองกระปุก
ใช่ค่ะ2กระปุก980 บาทแต่ว่าตอนนี้เนี่ยสามารถเลือกของแถมไปเลยฟรีๆ
ค่ะ
คือเลือกเป็นครีมกันแดดหรือเป็นโฟมล้างหน้าก็ได้
อ๋อเหรอคะ
ใช่แล้วนะคะคือถ้าซื้อตอนนี้นะคะย้ำอีกทีนะ2กระปุก 980 บาท 2 กระปุกเนี่ยคือระยะเวลาที่สามารถเอาไปลองใช้
แม่ว่าน่าจะได้เดือนหนึ่งแล้วนะ
ใช่ 2 กระปุกเกินเดือนหนึ่งค่ะแม่
อ๋อถ้าเป็นแม่นะคะแม่คงต้องสั่ง2ชุดแล้วล่ะค่ะเพราะแม่คงอยากได้โฟมด้วยแล้วก็อยากได้กันแดดด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ไหมคะแล้วก็บอกก่อนเลยว่าใครที่กังวลว่าแบบอุ๊ยมีเก็บค่าส่งอะไรอย่างนี้แน่เลย ไม่ต้องห่วงนะคะ Hirablue จัดให้ โดยเฉพาะในช่วงเวลาแบบนี้ส่งฟรีไปเลย EMS ทั่วประเทศค่ะ
อ๋ อตายแล้ว น้องดาวคะแม่ทราบว่าหลายคนในวงการบันเทิงก็ใช้ไฮร่าบลูแล้วเหรอ
ค่ะ ถูกต้องค่ะมีพี่ต้นหอมอยู่แล้วใช่ไหมคะที่แนะนำกันมา
ค่ะ
แล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ยพรีเซนเตอร์ของเขาก็จะมีทั้งกุ๊บกิ๊บแล้วก็คุณบี้สามีครอบครัวนี้ก็คือใช้กันทั้งบ้านเลยค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ อื
เพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อถือได้แน่นอน
มค่ะ
แล้วก็ดาวรู้จักกับกุ๊บกิ๊บรู้จักกับบี้อยู่แล้ว
ค่ะ
ตัวเขาเองก็แนะนำว่าตัวนี้ดีจริงๆ เพราะฉะนั้นอยากให้ลอง
ใช่ เพราะว่าเขาต้องใช้เองเขาถึงกล้าที่จะแนะนำผู้อื่นใช่ไหมคะค่ะทีนี้ช่องทางการติดต่อแล้วก็โปรโมชั่นพิเศษล่ะคะ
ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้โปรโมชั่นของ Hirablue นะคะ ซื้อ 2 กระปุกในราคาพิเศษมากคือ 980 บาทนะคะ สามารถเลือกของแถมได้ว่าจะเป็นครีมกันแดดหรือว่าจะเป็นโฟมล้างหน้านะคะ
คงเห็นแล้วนะคะว่าน้องดาวหน้าตาสดใสและเธอก็สวยและเธอก็ใช้จริงนะคะ อยากดูแจ่มและเจิดจรัสแบบน้องดาวรีบยกโทรศัพท์เลยนะคะโปรโมชั่นวันนี้ราคาแบบนี้พิเศษจริงๆเราไม่รบกวนเงินทองค่ะในช่วงเวลาคับขันแบบนี้แต่ถ้าของดีแบบนี้ก็ไม่ควรพลาดรีบซื้อเลยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องดาวนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ยินดีที่ได้คุยด้วยมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะหนูยิ้มหวาน